สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับคุณแม่บ้านๆเช่นเคยนะคะ กิจวัตรประจำวันของคุณแม่นะคะ วันนี้มีเมนู พอดีลูกชายหิวต้มยำซี่โครงนะคะ ซี่โครงนี้คุณแม่ก็ตุ๋นไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเป็นแบบ นี่ค่ะ ตุ๋นไว้แล้ว เพื่อเป็นการที่แบบว่า ประหยัดเวลานะคะ ตุ๋นไว้ ก็ต้มยำซี่โครงก็มีเครื่องนี่ค่ะ เครื่องต้มยำนี่ค่ะ ใส่เครื่องของเขาลูกชายบอกว่าใส่เครื่องเขาแม่อร่อยค่ะ ก็ไม่ได้อะไรนะคะ เราก็ใช้แบบนี้แหละค่ะ ก็นี่ค่ะ เป็นเครื่องต้มยำก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หัวหอม อ่ามะเขือเทศ ใบยี่หร่า แล้วก็จะต้มยำใส่เห็ดด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยว ใส่กะทิด้วย แล้วก็ใส่หม้อค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะเป็นหม้อใหญ่ เพราะว่า จะต้มยำเยอะนะคะเพื่อนๆ แจก พี่แจกน้องทานด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ค่ะเพื่อนๆ ต้มยำของคุณแม่บ้านๆก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลานิดนึง คุณแม่ก็จะใส่ กะทิ ลงไปเลยค่ะ เยอะค่ะ ซี่โครงประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะเพื่อนๆ ประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง แล้วก็ใส่เห็ดด้วยเลย ไปยืมหม้อใหญ่เข้ามา หม้อบ้านเรามีแต่หม้อเล็กๆ ใหญ่ก็ใหญ่ไปค่ะ คุณแม่ก็ เอาน้ำใส่ขวด กรอกค่ะ เพราะว่าเรา เพื่อนๆคะ เวลาเราจะใช้กะทิเราก็ ล้างขวดกรอกขวดอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ เพราะว่าเห็นไหมขนาด น้ำสองแล้วก็ยังก็ยังเอ่อใส่เป็นสีกะทิอยู่เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ก็ ใช้เวลาประมาณนึงอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้มกระดูกเนาะ อ่ะ เปื่อยยุ่ยแล้ว เปื่อยยุ่ยค่ะ เปื่อยยุ่ยแต่ว่าเป็นหม้อใหญ่กว่ามันจะเดือดนะคะ คุณแม่ก็ ค่ะเป็นแม่ครัวก็ ทำการ ชิมไปก่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัยของลูกๆนะคะ คุณแม่ก็ชิมไปก่อนค่ะ ว่าจะผ่านไหม อืม มันก็ผ่านวะ ขนาดกระดูกเปล่าๆนะ เขาก็ยังมีรสชาติ เราก็ ทำให้กะทินี่สักหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะใส่พวกนี้ลงไป นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆข่าตะไคร้ หัวหอม อ่ามะเขือเทศนี่เราจะคอยใส่ตอนที่อ่า จะสุกแล้วนะคะเราจะใส่ แต่เครื่องตรงนี้จะใส่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะไว้ใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆคุณแม่จะใส่เลยค่ะ เพื่อเขาจะได้ออกรสชาติ ออกกลิ่น พอเดือดมาอะไรมาเราใส่ซี่โครงเราก็ทานได้นะคะ คือต้มยำซี่โครงเราก็จะไม่ให้น้ำหมูเขาออกเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าถ้าน้ำหมูออกมันจะเป็นแบบไงอะเหมือนก็ จะเป็นนัวเกินไปค่ะเพื่อนๆก็ทำแบบของใครของมันเนาะคุณแม่บ้านๆก็ทำแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณแม่บ้านๆต้ม ต้มยำเนี่ยคุณแม่จะ ไม่เอาน้ำต้มต้มต้มกระดูกเนี่ยมาเป็นน้ำต้มยำนะคะ เพราะว่าเขาจะนัวเกินไปแบบนัวมันนะคะ มันรสชาติมันมันเกินไปนี่ค่ะคุณแม่ก็จะใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ หม้อใหญ่ เล็กกว่านี้นิดนึงต้องมาแล้วล่ะ ลูกออกให้แม่ได้แล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ อืมหอมขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ก็จะมีพริกนี่ด้วยนะคะแต่ พริกคุณแม่ทอดแล้วจะเป็นพริกเก่านะคะคุณแม่ทอด ก็เหมือนจะทอด ไหม้ไปนิดนึง ค่ะผิดพลาดได้ค่ะ ผิดพลาดได้นะคะ ค่ะเขาก็ แล้วคุณแม่ก็จะเติมน้ำลงไปนะคะน้ำฝนที่สะอาดเนี่ยค่ะเพื่อนๆเติมน้ำลงไป แล้วคุณแม่ไปเติมน้ำลงไปอีกก่อน ช่วงคุณแม่เดินไปเนี่ยไมค์อาจจะไกลไปนิดนึงบางทีอาจจะได้ยินเสียง สะดุดน้ำประมาณสองขันเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็จะปิดฝาไว้ให้เขาเดือดสักพักนะคะ แล้วเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแม่จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ จะได้เดือดขึ้นมาพร้อมกัน อ่านี่ค่ะเห็ด เห็ดนางฟ้าค่ะหนึ่งกิโล ค่ะวันนี้ทำเยอะค่ะ ทำเยอะ เพราะลูกชาย ชอบ นานแล้วไม่ได้กินแม่ ทำเยอะ อ่า ที่เราต้มตัวนี้พอดีเป็นอากาศ อากาศหน้า อากาศเย็นนะคะ ถ้าเราอุ่นไปเรื่อยๆ เราทำดีๆ ก็จะได้กินหลายวันอยู่ ประมาณสองวัน เราอุ่นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ ค่อยมาดูกันต่อ เพื่อนเข้ามาดูกันต่อค่ะ อ่า เดือด เดือดพล่านเลยค่ะ เมื่อเดือดแล้ว แม่ก็จะใส่ ใส่กระดูกหมูนะคะ ใส่ ใส่กระดูกหมูเป็นส่วนของซี่โครงหมูนะคะเพื่อน แม่ก็ ตัก หม้อใหญ่เพื่อน ส่วนบอก ชายบอกว่าทำเยอะ ได้กิน ซ้ำอีก แจก ญาติพี่น้องด้วยข้างบ้านแล้วก็ แจกคุณยายด้วย ยายลูกสะใภ้นะคะ น้ำเยอะเลย น้ำเยอะเลยค่ะเพื่อนๆว่า เราชอบซดน้ำ เราจะไม่แกงแบบ ที่บ้านคุณแม่บ้านๆชอบทำอะไรใส่น้ำน้ำนะคะ ชอบซดน้ำเพราะว่าอายุมันเยอะแล้วหรือไงก็ไม่รู้ เวลากินข้าวชอบซดน้ำมันคล่องคอดีค่ะเพื่อน เดี๋ยวมาปรุงกันเลยค่ะเพื่อนๆ อ่าที่จริงอ่ะ อ่าใส่เครื่อง ใส่เครื่องตัว ลูกก้อนอ่ะลงไปละ ธรรมดาถ้าแกงนิดนึงอ่ะเราเราแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยเขามีรสชาติในตัวของเขา แต่เนี่ยแม่แกงเยอะเอ่อก็ใส่แค่สองก้อน มันก็ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่เพื่อนนี้เราก็พูดกันตามตรง เพราะว่าที่บนรถลูกชายมีขายนะคะแต่ว่ารถลูกชายหมดแล้วสองก้อน เราก็มา เพิ่มลงเลยค่ะเพื่อนๆเพราะมันเยอะ ผงนัวค่ะ เพื่อนไม่ลาม่าเนาะหม้อใหญ่ แล้วต้มตัวนี้คุณแม่ก็จะใส่เกลือนะคะ เกลือนี่เป็นเสริมสารไอโอดีนนะคะเพื่อนๆบนรถผู้ชายก็มีขาย แล้วก็เวลาคุณแม่จะต้มจะต้มเนี่ยคุณแม่จะชอบใส่เกลือนะคะ เพราะว่า เราก็กินให้ครบค่ะครบสารอาหาร กินเสริมแคลเซียมมั่งนะคะ ใส่เกลือลงไป นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆใส่เกลือลงไปนะคะ แม่จะไม่ใส่น้ำปลาแม่จะใส่เกลือนะคะ เพื่อน แล้วเราก็จะรอให้เขาเดือดสักหน่อยนึง ค่ะเพื่อนๆเราเรามาดูกันต่อเขากำลังเดือด แล้ว แม่ก็จะชิมเลยค่ะ ชิมก่อนค่ะ เพราะสูตรของคุณแม่บ้านๆจะไม่มีสูตรนะคะ จะไม่มีสูตรตายตัว อ่า จะชิมจน ถูกรสอ่าถูกใจ ในครอบครัวแหละค่ะ เพราะว่าครอบครัวกินรสชาติอย่างไรเราก็ ปรุงอย่างนั้นนะคะ ขอชิมแป๊บนึง รสชาติ ตอนนี้กำลังพอดีเลยค่ะเพื่อนๆรสน้ำคล่องคอกำลังพอดีสำหรับรสชาติของคุณแม่บ้านๆนะคะแต่ว่าเขาจะอ่อนเปรี้ยวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เอออ่อนเปรี้ยวคือความเปรี้ยวของในกล่องซุปต้มยำเขาจะมีความเปรี้ยวอยู่ เขาจะมีความเปรี้ยวอยู่ค่ะ แต่เขาจะอ่อนไปนิดนึงคุณแม่ก็นี่ค่ะ ที่มีน้ำมะขามที่จริงอ่ะเอ่อเขาจะบีบมะนาวนะคะมะนาวใส่ แต่ว่ามะนาวแพงค่ะไปละห้าบาทหกบาท แม่ก็จะใส่น้ำมะขามก็แล้วกัน นี่นะคะ น้ำมะขาม ใส่ความเปรี้ยวไป สักดอกสัก ปลาลูกมือดอก เราก็จะรอให้อ่ากลิ่นมะขาม เพราะว่ามะขามเนี่ย พอเราใส่ปั๊บเราจะเป็นไปพึ่งปรุงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นมะขามอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทำไมคุณแม่ถึง ต้มกระดูกก่อนเคี่ยวกระดูกก่อน เพราะว่าคุณแม่ ต้องเคี่ยวกระดูกก่อนค่ะ เพราะว่าถ้ามาต้ม ผสมแต่นานๆตรงเนี้ย อ่า เขาเรียกอะไร กลิ่นหมูหรือกลิ่นอะไรเขาออกก็จะเป็นข้นๆมัน มันจะออกเป็นกลิ่นวัวไปค่ะ จะกลบกลิ่นต้มยำนะคะ แม่ก็จะ กิน นี่นะคะ ความเปรี้ยวของใจ อืม ไปกินไปแล้ววะงานเนี่ยหม้อใหญ่ใส่เกลือเพิ่มอีกค่ะเพื่อน นี่ค่ะใส่เกลือเพิ่มอีกค่ะ คุณแม่ ธรรมดาคุณแม่จะใส่ รับหลังเพื่อนๆก็ได้ค่ะแต่ว่าคุณแม่บ้านๆนี่ทำแบบไม่จกตาทำให้เห็นเลยค่ะแล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดสักครู่นะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย หอมเครื่องค่ะเพื่อนๆหอมข่าหอมตะไคร้ หอมข่าหอมตะไคร้หอมมากเลยค่ะน้ำสะใจคุณแม่บ้านๆเลย เพื่อนๆเลย ค่ะ เดี๋ยว กินค่ะ กินแล้วกินอย่างเงี้ย เราจะดูหมูสงหาหมูก็ไม่เห็นเลยค่ะสงหากระดูกก็ไม่เห็นเลย น้ำเยอะไป แม่ก็จะกิน หมูดู ร้อนๆว่าเขา กินเครื่องไปเขากินซับหรือยัง อืม เยี่ยมค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่นี่ลงไปอีกนะ ค่ะเพื่อนๆ นี้ คุณแม่ก็จะใส่ นี่ลงไปเลย ก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สเลย ใส่กะทิลงไป ล้างขวด น้ำก็ยังเป็นขาวข้นอยู่ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่ก็จะใส่นี่ลงไปนะคะ มะเขือเทศ นี่ ใส่ ใบหอม ใบยี่หร่า แล้วก็ ใส่หมูค่ะ ลงไป หม้อใหญ่เพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ ที่คุณแม่ก็ทอด นี่ค่ะ ต้มยำ โครงหมูใส่ ต้มยำซี่โครงรสแซ่บมากค่ะเพื่อนๆเลย น้ำ น้ำนะคะ น้ำ นี่ค่ะเพื่อนๆ เพราะคุณแม่ต้ม กระดูกหมูก่อนเขาจึงไม่มันขึ้นหน้าค่ะธรรมดาถ้าว่าเราเราเรา เราไม่เอากระดูกหมูใส่เราไม่ตุ๋นกระดูกหมูก่อนเขาจะมันขึ้นเลยค่ะเป็นมันทีนี้ แม่บ้านๆก็ไม่อยากให้เขามันเยอะให้เขาแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เสร็จแล้วค่ะต้มยำซี่โครง ค่ะแซ่บ แน่นอนค่ะ สำหรับรสชาติ แม่บ้านๆทำเพื่อ ที่เรารักนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ แม่บ้านๆก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ ต้มยำซี่โครงหมู ใส่ปีกนางฟ้า นางสวรรค์นะคะก็เช่นเคยค่ะ แม่บ้านๆก็ขอฝาก เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามแม่เพียรคุณแม่บ้านๆและช่อง YouTube แชมป์พากินนะคะแม่บ้านๆก็อยู่ในช่อง แชมป์พากินนะคะกับลูกๆขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามแชมป์พากิน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ แม่และลูกแม่เพียรแม่บ้านๆนะคะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณค่ะ ด้วยรักและผูกพันสวัสดีค่ะ